สำหรับสมรรถนะหัวใจสำคัญของ Evo นั้นโดดเด่น สะดุดตามา พร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ 2.0 ลิตร ให้พละกำลังมหาศาลผสานกับระบบควบคุมล้อ Super All Wheel Control อันเลื่องชื่อของ Mitsubishi อัตราเร่งที่เฉียบคมการยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมและรถยังคงรักษาเสถียรภาพแม้ในความเร็วสูง หรือทางโค้งแคบ ด้วยโหมดการขับขี่ที่หลากหลายเช่นสปอร์ต Track และ Eco ทำให้ Evo สามารถปรับให้เข้ากับทุกสภาพถนน และทุกอารมณ์ของผู้ขับขี่ระบบเกียร์คลัตช์คู่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วดุจสายฟ้าแลบทำให้รถรู้สึกมีชีวิตชีวาทุกครั้งที่ เหยียบคันเร่ง สำหรับราคาคาดว่า Mitsubishi Evo ปี 2026 จะเริ่มต้นที่ประมาณ 40,000 ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับรุ่นพื้นฐานขณะที่รุ่นท็อปที่อัดแน่นด้วยสมรรถนะอาจมีราคาสูงถึง 55,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่าเล็กน้อยขึ้นอยู่กับแพ็กเกจและคุณสมบัติต่างๆ ยังคงเป็นหนึ่งในรถยนต์สมรรถนะสูงที่ราคาจับต้องได้มากที่สุดในกลุ่มเดียวกัน ขอบคุณที่รับชม Auto Vibes Hub หากคุณชอบรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม เพื่อติดตามข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆ ที่จะมาถึงคุณ นี่คือสคริปต์ YouTube ความยาว 400 คำ โดยไม่มีหัวข้อภาษาอังกฤษทั้งหมด เหมาะสำหรับ Auto Vibes Hub ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibes Hub ช่องที่ความตื่นเต้น เร้าใจของยานยนต์ ผสานกับรีวิวที่ตรงไปตรงมา และวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่ง สู่ Mitsubishi Evo ปี 2026 ที่ทุกคนรอคอยชื่อนี้กลับมาอีกครั้ง พร้อมความดุดัน เทคโนโลยี และสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าที่เคยหากคุณเป็นแฟน Evo เตรียมตัวให้พร้อมเพราะรถรุ่นใหม่นี้นำจิตวิญญาณแห่ง DNA ของแรลลี่กลับมาอีกครั้งพร้อมลูกเล่นที่ทันสมัยให้ความรู้สึกราวกับตำนานกลับมาเกิดใหม่ เริ่มต้นจากภายใน Evo ปี 2026 ให้ความรู้สึกถึงการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความสปอร์ตและความสบายคุณจะได้พบกับห้องโดยสารที่เน้นผู้ขับขี่เป็นหลัก พร้อมพวงมาลัยแบบฐานเรียบเบาะนั่ง Alcantara ระดับพรีเมียมหุ้ม ด้วยตะเข็บสีแดงตัดกันและแผงหน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่ ที่แสดงแรงดัน boost ค่า G-force ตัวจับเวลาต่อรอบและโหมดการขับขี่หน้าจอสัมผัส ตรงกลางมีขนาดใหญ่ขึ้นลื่นไหลขึ้น และอัดแน่นไปด้วยอินเทอร์เฟซล่าสุดของ Mitsubishi ที่รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายแม้ว่ารถคันนี้จะถูกสร้างมาเพื่อสมรรถนะ พสูงแต่ Mitsubishi ก็ได้เพิ่มวัสดุสัมผัสนุ่มพิเศษไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร และฉนวนกันความร้อนในห้องโดยสาร ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อให้คุณเพลิดเพลินกับความตื่นเต้นเร้าใจ โดยไม่มีเสียงรบกวน จากท้องถนนมากเกินไปเบาะหลังใช้งานได้จริงเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันทำให้ Evo เป็นทั้งรถแข่งและรถครอบครัวที่ใช้งานได้จริง เมื่อมองดูภายนอก Evo ปี 2026 ดูดุดันอย่างแท้จริง กระจังหน้าดุดันไฟหน้าเลดคมกริบบังโคลนกว้าง และดีไซน์แอโรไดนามิกที่ตัดทอนให้รถดูพร้อมสำหรับการแข่งขันแม้ขณะจอดรถ Mitsubishi ได้เสริมฝากระโปรงหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยว พร้อมช่องระบายอากาศที่ใช้งานได้จริง diffuser หลังที่โดดเด่นระบบท่อไอเสียสีท่อ และสปอยเลอร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจ จากการแข่งขันแรลลี่อันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งช่วยเติมเต็มเอกลักษณ์ของ Evo ล้ออัลลอยน้ำหนักเบายางสมรรถนะสูง และรูปทรงที่ต่ำลงทำให้รถดูโดดเด่นสะดุดตาบนท้องถนนทันที